ธนาคารกสิกรไทยคาดการณ์เศรษฐกิจไทยตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสาม เป็นผลมาจากการลงทุนของภาครัฐและภาคเอกชน โดยมีการบริโภคของประชาชนเป็นตัวสนับสนุน นายวศิน วณิชวรนันท์ รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยถึงทิศทางเศรษฐกิจและธุรกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากปัจจัย สาม ประการได้แก่ การเร่งเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้มีผลบังคับใช้ได้ทันวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งการเร่งรัดอนุมัติโครงการที่ขอรับส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ มูลค่ากว่า เจ็ดแสน ล้านบาท และการช่วยเหลือเกษตรกรโดยการคืนเงินโครงการรับจำนำข้าวกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งจากปัจจัยหนุนดังกล่าวเชื่อว่าจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในช่วงครึ่งปีหลังให้ขยายตัวได้ร้อยละ สี่จุดสาม ส่งผลให้ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดีขึ้นจากที่คาดการไว้เดิมร้อยละ หนึ่งจุดแปด เป็นร้อยละ สองจุดสาม จากการลงทุนภาครัฐ การลงทุนภาคเอกชน และการบริโภคของภาคประชาชนที่ดีขึ้น